ค่ะแล้วก็สีสวย ยายว่าจะทำคลิปยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ล้มซะก่อนแล้วค่ะ ล้มก่อนละ แต่ไม่เป็นไร บายบาย ที่ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เพียงตัดยอดชำก็งามแล้วนะคะ เขาเป็นไม้อวบน้ำชอบน้ำแล้วก็ชอบแดด แดดได้ประมาณไปนะคะ เริ่มงามมากแล้ว ค่ะต้นนี้สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ กระถาง ไม้นะคะเพื่อนๆ เวลาเห็นเขาเจริญเติบโต เราก็จะมีความสุข ถ้าใครสงสัยวิธีปลูกอย่างไรทักมาถามยายได้นะคะ ยินดียายจะให้เขาเป็นกระถางยักษ์ๆใหญ่ๆ สวยงามเป็นพุ่มๆนะคะ ใส่ตะกร้าหรือว่าเข่งสีฟ้าไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะให้นะคะเพื่อนๆ เวลาเห็นเขาเจริญเติบโต เราก็จะมีความสุข ถ้าใครสงสัยวิธีปลูกอย่างไรทักมาถามยายได้นะคะ ยินดีปูที่หักไปนี่สักสองกิ่งค่ะ ตัดยอดก่อนเลยค่ะ ตัดยอด เขาจะได้เป็นพุ่มที่สวย เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนค่ะ ถึงจะสวยค่ะ ไม่คือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ไหน ฤาษีไม่ฤาษีผสมเป็นไม้มงคล ที่ ผสมความที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วก็ลมแรงนะคะ ลากลอยขึ้นมาเลยจ้ะลากลอยขึ้นมาเลยต้นนี้ต้นใหญ่มากมาชมการชำฤาษีผสมกับยาย ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เพียงตัดยอดชำก็งามแล้วนะคะ เขาเป็นไม้อวบน้ำชอบน้ำแล้วก็ชอบแดด แดดได้ประมาณได้สวยเร็วนะคะค่ะ วันก่อนยายทำคลิปให้ชมอยู่ค่ะว่าหลังปลูกหนึ่งเดือนเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เริ่มงามมากแล้วค่ะ ที่ปลูกหนึ่งเดือน ยายจะให้เขาเป็นกระถางยักษ์ๆใหญ่ๆ สวยงามเป็นพุ่มๆนะคะ ใส่ตะกร้าหรือว่าเข่งสีฟ้าไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะค่ะ แล้วก็สีสวย ยายว่าจะทำคลิปยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ล้มซะก่อนแล้วค่ะ ล้มก่อนละ แต่ไม่เป็นไร บายบาย ค่ะ แล้วก็สีสวย ยายว่าจะทำคลิปยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ล้มซะก่อนแล้วค่ะ ล้มก่อนละ แต่ไม่เป็นไร ยายจะปลูกประมาณห้าหก ห้าหกกิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาสีชมพูจะหยิกๆสวยงาม มีหลากหลายพันธุ์นะคะ นี่ยายเตรียมมาละ สี่ห้า สี่ห้าพันค่ะวันนี้ สีสวยๆทั้งนั้นเลย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบไหม้เหมือนกัน เอกลักษณ์ของฤาษีผสมคือขอบใบเขา ยายจะปลูกประมาณห้าหก ห้าหกกิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาสีชมพูมาชมการชำฤาษีผสมกับยาย ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนปลูกเราก็เด็ดยอดออกนิดนึง เขาจะได้มีพุ่มงามๆนะคะ ยายจะให้เขาเป็นกระถางยักษ์ๆใหญ่ๆ สวยงามเป็นพุ่มๆนะคะ ใส่ตะกร้าหรือว่าเข่งสีฟ้าไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ใหญ่มากหรือว่าเข่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ใหญ่มากหรือว่าเข่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มาชมการชำฤาษีผสมกับยาย ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ปูที่หักไปนี่สักสองกิ่งค่ะ ตัดยอดก่อนเลยค่ะ ตัดยอด เขาจะได้เป็นพุ่มสวยๆ เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนค่ะ ถึงจะสวยค่ะ ไม่จะหยิกๆสวยงาม มีหลากหลายพันธุ์นะคะ นี่ยายเตรียมมาละ สี่ห้า สี่ห้าพันค่ะวันนี้ สีสวยๆทั้งนั้นเลย ปูที่หักไปนี่สักสองกิ่งค่ะ ตัดยอดก่อนเลยค่ะ ตัดยอด เขาจะได้เป็นพุ่มสวยๆ เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนค่ะ ถึงจะสวยค่ะ ไม่ผสมความที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วก็ลมแรงนะคะ ลากลอยขึ้นมาเลยจ้ะ ลากลอยขึ้นมาเลย ต้นนี้ต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็สีสวย ยายว่าจะทำคลิปยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ล้มเสียก่อนแล้วค่ะ ล้มก่อนละ แต่ไม่เป็นไร คือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ผสมความที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วก็ลมแรงนะคะ ลากลอยขึ้นมาเลยจ้ะ ลากลอยขึ้นมาเลย ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เล่นไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็มาเล่นต่อนะคะ เหมือนยายนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รดน้ำนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ยายจะปลูกประมาณห้าหก ห้าหกกิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาสีชมพูคือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เล่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็มาเล่นต่อนะคะเหมือนยายนี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะรดน้ำนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ที่ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆเพียงตัดยอดชำก็งามแล้วนะคะเขาเป็นไม้อวบน้ำชอบน้ำแล้วก็ชอบแดดแดดได้ประมาณคือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะแล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะค่ะ ใหญ่มากหรือว่าเข่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ค่ะแล้วก็สีสวยยายว่าจะทำคลิปยังไม่ได้ทำเลยนะคะล้มซะก่อนแล้วค่ะล้มก่อนละ แต่ไม่เป็นไร ยายจะให้เขาเป็นกระถางยักษ์ๆใหญ่ๆสวยงามเป็นพุ่มๆนะคะใส่ตะกร้าหรือว่าเข่งสีฟ้าไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเล่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็มาเล่นต่อนะคะเหมือนยายนี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะรดน้ำนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ค่ะเพื่อนๆออกสีส้มๆนะ ค่ะสีเขาออกเป็นสีส้มๆขอบใบหยิกสวยมากขอบใบหยิกสวยมากค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบไหม้เหมือนกัน เอกลักษณ์ของฤาษีผสมคือขอบใบเขาไหน ฤาษีไม่ฤาษีผสมเป็นไม้มงคลที่ใหญ่มากหรือว่าเข่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ก่อนปลูกเราก็เด็ดยอดออกนิดนึงเขาจะได้มีพุ่มงามๆนะคะจะหยิกๆสวยงามมีหลากหลายพันธุ์นะคะนี่ยายเตรียมมาละสี่ห้า สี่ห้าพันค่ะวันนี้สีสวยๆทั้งนั้นเลยตอบค่ะถ้าเรื่องต้นไม้แต่ถ้าเรื่องเรียวหรือ เฟซบุ๊ก นี่ยายตอบไม่ค่อยได้หรอกค่ะไม่ค่อยมีองค์ความรู้เท่าไหร่นะคะค่ะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วันหยุดนะคะยายมีเวลาเดินทั่วสวนค่ะเห็นไหมคะ ล้มไปหนึ่งต้นฤาษีที่ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆเพียงตัดยอดชำก็งามแล้วนะคะเขาเป็นไม้อวบน้ำชอบน้ำแล้วก็ชอบแดดแดดได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบไหม้เหมือนกัน เอกลักษณ์ของฤาษีผสมคือขอบใบเขา ถ้าใครชอบใบไม้ที่มีสีสันและปลูกง่ายแนะนำเลยค่ะฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆหามาปลูกได้ค่ะแต่ว่าข้อเสียตอบค่ะถ้าเรื่องต้นไม้แต่ถ้าเรื่องเรียวหรือ เฟซบุ๊ก นี่ยายตอบไม่ค่อยได้หรอกค่ะไม่ค่อยมีองค์ความรู้เท่าไหร่นะคะค่ะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะค่ะเพื่อนๆออกสีส้มๆนะ ค่ะ สีเขาออกเป็นสีส้มๆ ขบใบหยิกสวยมาก ขบใบหยิกสวยมากค่ะ ถ้าใครชอบใบไม้ที่มีสีสันและปลูกง่ายแนะนำเลยค่ะฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆ หามาปลูกได้ค่ะ แต่ว่าข้อเสียภูที่หักไปนี่สักสองกิ่งค่ะ ตัดยอดก่อนเลยค่ะ ตัดยอด เขาจะได้เป็นพุ่มที่สวย เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนค่ะ ถึงจะสวยค่ะ ไม่คือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ไหน ฤาษีไม่ฤาษีผสมเป็นไม้มงคล ที่คือพอเขาโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มยุบค่ะ แล้วก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่อีกทีนึงค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มาชมการชำฤาษีผสมกับยาย ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ มาชมการชำฤาษีผสมกับยาย ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำ